สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ที่เห็นภาพอยู่นี้เนี่ยนะครับลองซูมดู ตัวอักษรที่อยู่หน้าสถานีรถไฟแห่งนี้ เขาจะเขียนว่าสถานีแป้ ซึ่งก็หมายถึงสถานีแพร่นั่นแหละครับ นี่เป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่จากเด่นชัยไปเชียงราย แล้วก็ไปจบที่เชียงของนะครับซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของสถานีนี้จะอยู่ที่ตำบลทุ่งกวาวแล้วก็ตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ติดอยู่กับทางหลวงหมายเลข129สายทางเลี่ยงเมืองแพร่นะครับ สำหรับทางรถไฟสาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของซึ่งถ้าจะพูดกันอย่างตรงๆก็คือเส้นทางชุมทางเด่นชัยเชียงรายแล้วก็เชียงของเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในโครงการของการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นหนึ่งในสองส่วนต่อขยายของทางรถไฟสายเหนือนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับการเดินทางและก็การขนส่งสินค้าภาคเหนือรวมถึงรองรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเชียงของที่กำลังก่อสร้าง แล้วก็จะเชื่อมการค้าระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือไปใต้จากไทยไปลาวไปจีนไปเวียดนาม และเขตเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล เดิมเนี่ยนะครับมีกำหนดที่จะก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2560 แต่จะเป็นต้องเลื่อนออกไปเป็นปี 2564 แทนโครงการนี้ได้ รับอนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2561 โดยคณะรัฐมนตรีในขณะนั้น ซึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับ เป็นโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของระยะทางรวมทั้งหมด323 กิโลเมตรมีวงเงินที่ใช้ในการก่อสร้างรวมทั้งสิ้น 85,345 ล้านบาท ระยะเวลาในการดำเนินการ 7 ปี สำหรับทางรถไฟสายนี้นะครับจะมีสถานีที่จะต้องผ่านหลายสถานีด้วยกันนะครับเริ่มที่ชุมทางเด่นชัย แล้วก็ไปสถานีสูงเม่นสถานีแพร่สถานีแม่คำมีสถานีหนองเซี่ยวสถานีสองสถานีแม่ตีบสถานีงาวสถานีปงเตาสถานีมหาวิทยาลัยพะเยา สถานีบ้านโทกหวากสถานีพะเยาสถานีดงเจนสถานีบ้านร้อง สถานีบ้านใหม่จังหวัดพะเยาสถานีป่าแดดสถานีป่าแงะ สถานีบ้านโป่งเกลือสถานีสันป่าเหียงสถานีเชียงรายสถานีทุ่งก่อสถานีเวียงเชียงรุ้งชุมทางบ้านป่าซางสถานีบ้านเกียงสถานีศรีดอนชัยสถานีเชียงของชุมทางบ้านป่าซางสถานีโชคชัยแล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานีเชียงแสนนะครับรวมทั้งหมดเป็นระยะทางนับจากกรุงเทพมหานครไปคือ830 กิโลเมตรครับ